เอา ขอเจริญพรสู่ผู้สู่คน ขอกราบนมัสการสหธรรมิก มื้อนี้ก็สิมาคุยกันในภาษาอีสาน ภาษาพื้นบ้านของเฮานะ <coughs> สิพาเที่ยวป่าดงพงดาว ป่าดงพงไม้ไพรพนา ป่าไม้ใหญ่ เข้าพรรษาแล้วได้ลงข้างระหว่างภู เพิ่นว่า <coughs> สิพาไปเบิ่งกุฏิในป่าสองกุฏิ สำหรับสหธรรมิก หรือพระคุณเจ้าที่สิมาอยากพักอาศัย อยากมาปลีกวิเวก อยากมาหาสถานที่ที่สงบนะ มาหากับผมได้ มาหาได้ เดี๋ยวสิพามาพักมา อันนี้เป็นกุฏิว่างสองหลัง กลางป่า สงบสงัด สงบแบบใด เดี๋ยวพาไปเบิ่ง คลิปนี้ก็สิบ่ได้ตัดตรงตัดต่อดอก แต่ก่อนเคยเฮ็ดคลิปแบบตัดต่อ มาตัดมาต่อ เอาลงโปรแกรมตัดตรงตัดต่อ ตัดนั่นตัดนี่ ตัดจนเมื่อย บ่มีคนเบิ่งก็ส่ำเก่า ก็เลยมาเฮ็ดแบบคลิปง่ายๆ บ่ต้องไปตัดไปต่อมันดอก ถ้าคนมันสิเบิ่งนี่มันเบิ่งเอง มันจะบ่ต้องไปเฮ็ดเป็นมืออาชีพดอก เพราะเฮาบ่ได้เป็นมืออาชีพ บ่ได้ไปเฮ็ดพอได้เป็นเงินเป็นทองรวยเลยอิหยัง เอาเป็นเงินเป็นทองอิหยังคือเขา อยากเผยแผ่ อันนี้ก็อยู่ เคยบอกสถานที่แหละ วัดอยู่ไสอยู่ไส ขี้คร้านบอก บอกไปแหละ ก็ส่ำเก่า <coughs> ถ้าอยากมา มาโลด บ่ต้องมาถาม สิถามไปหาสแต็กหยัง ถ้าแม่นอยากมาก็มาโลด ว่าสิทำบุญ หรือสิอันนี้ ถ้ารับปากได้ ได้ปากมาหมาจั่งซี้ ถ้ารับได้ก็มา ถ้าผู้ใดอยากมาทำบุญ หรือผู้ใด พระคุณเจ้าอยากมาปฏิบัติ สำหรับมาปลีกวิเวกอิหยังจั่งซี้ มาได้นะ ก็สิพาย่างเข้าไปเบิ่ง บ่ได้ตัดบ่ได้ต่อดอก เฮ็ดง่ายๆ นี่ละ กุฏิบ่มีไฟ บ่มีน้ำ น้ำก็ ผมก็อยู่บ่มีน้ำคือกัน บ่มีน้ำก็ต้องไปเอาพุ้น น้ำฝายน้ำหยัง ไฟบ่มีดอก ไฟฟ้าไฟหยัง เราเอาลงไปชาร์จ ถ้าสิไปชาร์จแบตโทรศัพท์ ชาร์จนั่นชาร์จนี่ เอาลงไปชาร์จอยู่กุฏิใหญ่ก็ได้ อยู่กุฏิผมก็ได้ หรืออยู่ศาลาใหญ่ก็ได้ อยู่ในวัด ตัวนี้ก็เข้ามาในป่า ก็สิมีกุฏิเก่า สมัยหลวงปู่เพิ่นสร้างไว้ หลวงปู่เพิ่นก็มรณภาพไปแล้วล่ะ เพิ่นสร้างไว้ เพิ่นมาบุกมาเบิกไว้ สิพาไปเบิ่ง มันยังใช้ได้อยู่นะ แล้วก็สิพาไปเบิ่งถ้ำเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ สิถ่ายไปเรื่อยๆ ล่ะ ผู้ใดเบิ่งก็เบิ่ง ผู้ใดบ่เบิ่งเลยก็แล้ว อันนี้ขวดน้ำก็เตรียมไว้ อันนี้ก็สิไปเตรียม ไปกรอกน้ำล่ะ ที่ว่ามันบ่มีน้ำใช้นั่นล่ะ ไปกรอกเอามาล้างถ้วยล้างบ่วงล้างจาน ถ้าว่ายามหน้าแล้งหน้าหยัง น้ำมันได้ทั้งน้ำสัน เอาน้ำไปสัน ต้องเอาไปต้มก่อน ถ้าบ่มีน้ำสันอีหลีก็ต้องเอาน้ำนี่ไปกินไปสัน แล้วก็ไปใช้ล้างถ้วยล้างบ่วง นี่แหละคือวิธีการใช้น้ำ อยู่แบบสมถะ บ่รบกวน บ่ได้ว่ามาอยู่หรูอยู่สบายได้ อะ พาไปเบิ่ง กลับกล้องบ่เป็นนี่สิมากลับจังซี่ล่ะ บ่ต้องมาตัดตรงตัดต่อ หูย ไร้สาระ ไป ย่างไปบาดนี้ เออ นะ เดี๋ยว เออ บูป่าแหน่หน่อย ไป ไป ก็สิมีทางย่างเข้ามา กุฏิหลังแรกก่อนนะ หลังแรกซะก่อน <coughs> ผู้ใดมักปฏิบัติ มักสงบ มักวิเวก สงบสงัด หลีกเร้น ไม่วุ่นวาย ผู้ใดมักแนวนี้ก็มา นี่เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่นะ เข้าไปเบิ่ง เฮ็ดไปซั่นละ ถ้ามีผู้อยากมา เว้าบ่ม่วนดอก เว้าม่วนแล้วเถาะ บ่แม่นพระเอกหมอลำ ไปเว้าม่วนให้พ่อออกแม่ออกฮัก เพราะว่าเว้าม่วนนี่บ่ อยากให้เขา นี่อะ ยังสภาพยังดีอยู่ ใช้ได้ อยู่ข้างในก็ปัดกวาดเอานะ ถ่ายขึ้นไปมีผีหลอกนั่งโผล่อยู่เทิงนี่คือคักเนาะ <laughs> เออ นี่หลังหนึ่งหลังแรก พามาเบิ่งหลังแรกก่อน ปึ๊บ นี่หลังแรก ไผว่าบ่มีกุฏิรองรับ มีอยู่ได้รองรับ สองหลังพุ้น แต่บ่มีผู้ใดมาคือ คันญาติโยมสิศรัทธาอยากมาใส่บุญ บ่ ถ้าสิมาศรัทธาย้อนเว้าม่วนก็ไปหาศรัทธาวัดอื่น พระรูปอื่น เพิ่นเว้าม่วนเยอะแยะ ส่วนมากก็มีแต่พระเว้าม่วนๆ นั่นละ มีส่วนหน่อยนี่ละเว้าบ่ม่วน ไปหาพุ้นเยอะแยะ พระเว้าม่วนๆ เว้าประจบประแจงญาติโยม เออ ไปหาเอา เออ มันส่วนมากกับวัดมันก็เว้าม่วนๆ กันทั้งนั้นล่ะพระ นี่พระอาตมานี่บ่คือผู้ใด เออ คันแม่นสิศรัทธาย้อนเว้าม่วนก็ไปหาศรัทธาเยอะแยะ คันแม่นสิศรัทธาในธรรมะ ศรัทธาในความจริง ศรัทธาในความเว้าบ่ตั๋ว สัจจะนี่ก็มา บ่ได้อยากให้ผู้ใดมาศรัทธาได้ ศรัทธาไปเฮ็ดหยัง วุ่นวาย หาบถุงปุ๋ย <laughs> นี่ก็เป็นถ้ำหนึ่ง บ่แม่นถ้ำดอก แต่ภาษาอีสานเขาสินิยมเอิ้นว่าถ้ำ แต่มันบ่แม่นถ้ำดอก มันเป็นเพิงหินนั่นล่ะ เป็นเพิงหินนะ นี่เพิ่นก็มี นี่สถานที่ปฏิบัติ ปฏิบัติได้ เอาไปเบิ่งในนี่ ทานผลสมาธินะ พุทธสังขาร วัดป่าพุทธสังขาร พ.ศ. 2519 หลวงปู่เพิ่นเขียนไว้ อันนี้อาตมามาเขียนไว้ที่นี่ ปัญญาพโลภิกขุ ก้อนหินก้อนนี้ก็นั่งปฏิบัติภาวนาได้ โตถ้ำ แม่นหยังเนี่ย นะโมพุทธายะ <coughs> ไปต่อ เลยมาจากถ้ำนี่แหละ เพิงหินนี่แหละ เอาไป หาหินใหม่ บ่ต้องถ่าย บ่ต้องถ่ายโดนดอก ถ่ายโดนน่าเบื่อ เบิ่งไป แล้วก็ย่างมา มันแต่สิไปหยุดอยู่กุฏิสองพุ้นละ กุฏิแรกก็ผ่านมาแล้ว นี่ปกตินี่ก็มีอีกกุฏิหนึ่งอยู่นี่ นี่ มันก็เหลือแต่ซาก กุฏิมันก็สิเฮ็ดอยู่เทิงพานเพิงหินนี่ล่ะ ก็สิมีกุฏิหนึ่ง ย่างมาตามเส้นทาง ก็สิมีกุฏิแต่ละกุฏินะ อันนี้ก็แม่นอิหยังแล้วมาเขียนทุเรศบ่แดน บ่น่าเขียนดอก เขียนให้มันเลอะเทอะ นะ เขียนคำกลอนคำเกินอิหยังแน่เลย เขียนการปฏิบัติอิหยังเลย โอ้ย ไร้สาระ เขียนมันคือมันไคอยู่ เขียนไปบอกเจ้าของปฏิบัติได้ฌานนั่นฌานนี่นี่ดอก มันบ่เป็นตาเขียนดอก มันก็อวดอุตริ ย่างมาเรื่อยๆ กลับกล้องกลับหยังก็บ่เป็นดอก อันนี้ก็กุฏิหนึ่งนี่เห็นบ่ เหลือแต่ซาก อันนี้ที่ว่าบอกมาเห็น นี่มันเป็นทางคนทางเที่ยวย่างจนแปนก็เลยงงว่ามันแม่นอิหยัง นี่ก็ซาก ซากบักพร้าวน้ำหอม ผู้ใดเอามาเฮ็ดอิหยัง นี่ก็ซากกุฏิเก่า มันฮ้าง มันพังเบิดแล้ว ถ้าสิเฮ็ดกุฏิในป่านี่ อาตมาเลยมีความคิด คันแม่นสิสร้างกุฏิในป่าให้สร้างโดย ถ้าเป็นโครงก็เป็นโครงอลูมิเนียม เอ้ย โครงสแตนเลส บ่ต้องเอาเหล็ก เหล็กนี่ก็ขึ้นขี้สนิม เฮ็ดเป็นปูน มันสิถาวรกว่ากัน เฮ็ดเป็นไม้นี่ปลวกขึ้นเบิดแหละนำป่านี่ เห็นบ่ เสียดาย เสียดายนี่ ทั้งเสาทั้งนั้นทั้งนี้นะ ก็กลับกล้องกลับหยังบ่เป็นดอก จักสิถ่ายหน้าเจ้าของก็สิถ่ายไปเฮ็ดหยังล่ะเนาะ ก็สิมาเบิ่งอันจุดที่มื้อวานนี่ สิพามาเบิ่งว่าเขาไหว้เขาหยัง อ่ะ ไป นี่ก็เป็นอีกเพิงหนึ่ง ถ้ำหนึ่ง ผาหนึ่ง นี่ นี่ที่ว่าเขามาขุดมาหามาเอาหยัง พุทโธ พุทโธ นี่ เครื่องเซ่นไหว้ยังอยู่คือเก่า เอา มาหาหยังเขาแหละ หาเลขหาเบอร์หาหยัง หาหยังก็ซ่างเขาดอก ซุม <coughs> งมงายไร้สาระ อาตมาบ่ได้นี่ มันสิมีหยังดี ธรรมะพระพุทธเจ้า สิ่งที่ดี บ่พากันเอา พากันเอาอิหยังแนว ถ้าแม่นโยมมาเฮ็ดก็บ่เป็นหยังดอก แต่พระนี่อย่ามาเฮ็ด พระมันบ่แม่นหน้าที่ของพระสิมาเฮ็ด นี่ก็อีกเพิงหนึ่ง อีกถ้ำหนึ่ง อีกผาหนึ่ง เพิงผา เพิงผาหนึ่ง นี่ตัวนี้ หม่อนี่ แต่ก่อนหลวงปู่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เพิ่นสิมี สิเฮ็ดเป็นแบบว่า เป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงนิเวศอิหยังซี้นะ นี่เตียงนั่งปฏิบัติ เป็นตาแคร่ เพพังเบิดแหละ เพพังเบิดเลย ถ้าว่าสิเฮ็ดเป็นเตียงเป็นหยัง ใส่สแตนเลสหรือใส่เหล็ก มันสิถาวรกว่ากัน เหล็กมันก็ขึ้นขี้สนิมจั่งซี้ เหล็กก็ได้ คันแม่นสิสร้างวะ มาถากมาถางมาบุกมาเบิก ดีๆ นี่ ดี แต่มันบ่พาเฮ็ดกันบ่เป็น ดึงญาติโยมบ่เป็นน่ะนะ แต่อย่าไปดึงอะ จั่งซี้ล่ะดีแล้ว บ่ต้องให้มันเป็นที่ท่องเที่ยว บ่ต้องให้มันเป็นอิหยังดอก เอาไว้สำหรับปฏิบัตินี่แหละดี อ่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเรื่อยๆ <coughs> เตรียมมาเบิ่งไง เตรียมมาเบิ่ง อันนี้เอาไปตักน้ำ ไปสรงน้ำนำพร้อม ถ่ายไปแล้วก็สิขึ้นไปพุ้น ก็สิไปลงไปฝาย เอาทาง บ่ได้ตัดตรงตัดต่อหยังดอก ถ่ายไปนี่ละ ถ่ายไปให้เบิ่งนี่ละ พุ้นนะ อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวสิมาให้เบิ่ง อีกจุดหนึ่ง ที่ซุมเขามาเอามาเครื่องเซ่นเครื่องหยังมาไหว้หยังแล้ว นี่ เพิงผาเพิงหิน ผู้ใดอยากมาปฏิบัติ อยากมาเยี่ยมมายามก็มาได้ แต่ก็บอกเลยว่า ถ้าเว้านำกันนี่ก็บ่ได้ปากฮ้ายดอก <laughs> ก็คุยกันคือคนธรรมดานี่ล่ะ แต่หังเบิ่งอยู่ในคลิปปากร้ายๆ จั่งซี้ ปากร้ายแต่ใจก็ร้ายเหมือนกัน บ่อยากบอกเจ้าของปากร้ายใจดี โอ้ย มันคือจั่งย้องเจ้าของอะนะ กูบ่ได้ใจดีดอก ปากกูก็ร้าย ใจกูก็ร้ายคือกัน นี่อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ลางคนบ่กล้าเข้ามาได้ บ่กล้าเข้ามา บ่กล้าเข้ามาผู้เดียวนะ ในป่าในถ้ำ ในถ้ำ ในเขา นี่ก็สิเป็นอีกจุดหนึ่ง เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่พามาเบิ่งว่าเขามาไหว้มาหยัง เอาธงธรรมจักรมาติดนี่ดอก มาไหว้มาหยังกัน โอ้ย มาหาอิหยังกัน เอ้ย สูนี่ มีขนมไปกินขนม เอิ้นหมา เอิ้นหมา หมาสองโต ก็เอาขนมมาไหว้กินไหมนี่ ขนมไม่กิน กินได้ ให้หมาให้กระรอกกระแต ไคอยู่ดอก ไคอยู่ เอาของที่ว่ามันสามารถที่สัตว์ป่ากินได้ ก็ยังมีประโยชน์อยู่นะ ยังมีประโยชน์อยู่ ให้กระรอกกระแต ให้หมูให้หมา ให้อิหยังกินแหน่ ถ้าเข้าป่าแล้วเอาพลาสติก เอาขวดพลาสติก เอาขยะ เอาหยังเข้ามานี่ ตัวนี้จั่งเป็นตา บ่เป็นตาเอาเข้ามา ถ้าเข้ามาเอาผลหมากรากไม้ เอาขนอกขนม เอาอิหยังมานี่ เป็นตาเอาเข้ามาอยู่ อ่ะ จัดการสู นี่ล่ะนี่ เจ้าที่เจ้าทาง <laughs> นี่เจ้าที่เจ้า อาตมามากับเจ้าที่เจ้าทางนะ ใส่สูบ่กินนะ ยามมาขอกิน ยามให้กิน มันกินดีแท้ๆ ขนม มันน้ำจั่งซี้ มันคือบ่มากิน เพิ่นสิว่าโกนพญานาคอิหยังซี้ล่ะ โกนงูใหญ่ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เพิ่นก็สิว่า นี่ เศษขยอกขยะนี่ บ่เป็นตาเอาขึ้นมา ถ้าแม่นเห็น สิบอกอยู่ พากันไปเฮ็ดพิธงพิธีอิหยังก็เก็บขยะออกมานำเด้อ ก็สิว่าอยู่ นี่ทาง ก็สิมีอีกทางหนึ่งขึ้นไปนี่ เป็นถ้ำไปหยังไป แต่เฮาบ่ไปทางนี้ เฮาไปอีกทางหนึ่ง มันมีหลายทาง ไปทางนี้ ขึ้นไปนี่ เฮาสิไปกุฏิ กุฏิสอง เฮาเลยมาทางนี้ นี่ก็สิมาเขียนอิหยังไว้แล้ว อันนี้เขียนยุคหลังดอก อีกปู่ หลวงปู่อีกหลวงปู่หนึ่ง บ่แม่นหลวงปู่ผู้บุกเบิก หลวงปู่ผู้บุกเบิกเพิ่นบ่ค่อยเขียนหยังดอก อันนี้มาเขียนบ่ให้มันหกอะ ไป นี่ อันนี้ แม่นผู้ใดมาเห็นนี่ก็ว่าแม่นอันนี้อีกแล้วนี่ หัวงู <laughs> พญานาคกลายเป็นหินอีกแล้วนี่ ถ้าแม่นผู้ใดมาเห็นนี่ เอาให้มันดังคือจั่งอันนั้นแหน่แม่นหยัง <laughs> ภูลังกาหยัง <laughs> นาคี นาโค นาคิน นาคา มีแต่งูคานะอยู่นี่ เรื่องงูคานี่คือกัน สางหา สางหาก็อีกอย่างหนึ่ง โอ้ เรื่องไร้สาระอันนี้มา เรื่องงูมีตีนงู ถ่ายเบิ่งบริเวณรอบๆ บ่ได้เป็นตากล้อง มือกล้อง มืออาชีพ สิมาถ่ายมือนิ่งมือหนึ่ง สิมาตัดต่อ สิมานั่นมานี่ กูบ่แม่นมืออาชีพ กูเป็นพระ มึงเข้าใจอยู่บ่ ผู้ใดเบิ่งก็เบิ่ง บ่เบิ่งแล้วก็แล้ว วะ ถ่ายเอาไว้เบิ่งเองซื่อได้หั่น <laughs> เบิ่งเองยามมันย่างบ่ได้น่ะนะ พอได้เบิ่งว่า ครั้งหนึ่งฉันยังเคยเดินเข้าป่าจั่งซี้นะ ยังสามารถย่างได้ ให้มันเฒ่าโตไป เอาไว้เบิ่งเจ้าของ กูย่างได้อยู่ได้แต่ก่อน พันธิว่า นี่ โอ้ น้อง <laughs> อ่ะ กุฏิที่สอง นี่ทางลง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง มันก็สิเป็นทางลงลงไป ถ่ายหน้าแน่เถาะ มันสิบ่ฮู้คนถ่ายอีก มันเป็นทางลงอะนะ ลงท่า ผู้ใดถ่ายมันสิว่า ให้ถ่ายเห็นหน้านี่ มันกลับกล้องบ่เป็น เอามือนี่ล่ะกลับ กลับเป็นอยู่ดอก ก็เฮ็ดทรงมันบ่เป็นซื่อๆ น่ะ เอา อีกกุฏิหนึ่ง นี่ไม้ล้ม ไม้ล้ม ไม้ล้มข้ามได้ คนล้มอย่าข้าม คนล้มอย่าข้าม ไม้ล้มข้ามได้นะ ไป จักชั่วโมง จักนาทีแล้ววะ 17 นาที อ่ะ นี่ พู้น เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ พู้นน่ะ นี่กุฏิ อีกกุฏิหนึ่ง ก็ห่างกันส่ำย่างมา เห็นนั่นละ ส่ำเห็นนั่นละ ว่ามันห่างกันเท่าใด อิหยังเท่าใด กุฏินี่ก็เคยถ่ายรูปลงให้เบิ่งนะ นะ นี่ก็อีกกุฏิหนึ่ง สิอยากย่างไปฮอดกุฏิอยู่บ่ ขี้คร้านปีนอีกละ นี่หลุดเหี่ยเท่าไหร่ นี่มีฮอยคนมา นี่ ต้นไม้ล้มๆ มีไผย่างมา ซุมหาของป่าล่ะ โยมเขา เสียงรถเกี่ยวข้าวโยมเอ้ย ซุมื้อนี่มันก็คนละอย่างกับแต่ก่อน น่ะ นี่ทางขึ้น ขึ้นมา หม่องนี้ นี่ก็อีกกุฏิหนึ่ง กุฏิที่สองก็เป็นตาอยู่อยู่ มันยังใช้ได้อยู่นะ นี่กุฏิหนึ่ง ผู้ใดอยากมาเฮ็ดให้มันปัดมันแปนมันก็ได้ อยู่ได้เบิดนั่นแหละ ถ้าสิอยู่น่ะ คันว่าบอกว่ามักสงบสงัดนะ ไปเบิ่งรอบๆ นะ มีแต่ป่า นี่ป่าก็ป่าอีหลี คันสิบอกว่าพระป่านี่มันต้องอยู่ในป่า อย่าไปบอกว่าเจ้าของเป็นพระป่าสายธรรมยุต โอ้ย เห็นย่างอยู่ในเมือง ตัวนั้นเขาเอิ้นพระเมือง อย่ามาเอิ้นว่าพระป่า พระป่ามันอยู่ในป่า เข้าใจอยู่บ่ อย่ามาบอกว่าพระบ้าน พระป่า พระป่า พระบ้าน อย่ามาแยก อย่ามาแบ่งแยกกัน ธรรมยุตมหานิกาย พระธรรมวินัยอันเดียวกัน อย่ามาแบ่งมาแยกกัน ถ่ายแหน่ โอเค อันนี้ล่ะคนเว้าคนบรรยาย พามาเบิ่ง มีบันไดขึ้น มาปัดมาแปนมาเฮ็ด มันอยู่ได้เบิดนั่นแหละ ถ้าว่าสิอยากอยู่ คันแม่นสิอยากสิวิเวก คันมักวิเวก คันมักสงบสงัด ให้มาอยู่นี่นะ เอาละ อันนี้ก็เสียงได้ยินอยู่บ่ เสียงรถเกี่ยวข้าว บ่คือแต่ก่อนเนาะ บ่คือสมัยแต่ตอนเป็นเด็กน้อย สมัยแต่เป็นเด็กน้อยนี่ โอ้ย ยามหน้านี่ ยามกลางคืนนี่ มันบ่มีรถเกี่ยวข้าวได้ แต่สมัยแต่คราวเด็กน้อย มันมี แต่หังบ่ได้นิยมกัน มันมีก็สิเป็นรุ่นเก่าแล้ว เขาสิบ่ใช้กันแล้วมั้งป่านนี้ มันมีแต่หังบ่เป็นที่นิยม ไม่เป็นที่นิยมกันเหมือนสมัยนี้นะ ก็สิได้ยามแลงก็สิได้ยินเสียงสนูบ่าว ดื้อดื้อดื้อ ปัด สนูขาด <laughs> ก็สิฟาดเขา บาดฟาดเขากับพ่อใหญ่ดำ แม่นางก็ตีเขาสนุกอิหยังก็ไป เดือนก็แจ้งๆ มานี่ โอ้ แต่สมัยแต่น้อยมีความสุขแท้ใด ฟาดเขา พ่อใหญ่ดำฟาดเขา เด็กน้อยก็เล่นกองเฟืองนี่บาดนี่ เล่นเฟือง เอาเฟืองมาตัดแล้วก็เล่นกันบาดนี่ เล่นเฟืองหมุนแอบๆ เล่นกองเฟืองกัน มุดเฟืองบาดนี่ เฮ็ดเป็นซุ้ม เป็นอิหยัง เป็นกระโจมเฟือง กระโจมฟางอะ เป็น นอนซุ่ม นอนแคมป์ นอนซุ่มน่ะนะ เฮ็ดเป็น หน้าหนาวมันหนาว ก็นอนเฟือง นอนกองเฟืองกัน โอ้ แม่นาง พ่อใหญ่ดำ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ของอาตมา ก็ฟาดข้าวก็ดังตุ๊บตุ๊บ นาพุ้นก็ดังตุ๊บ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  ยามนอนได้ยินฟาดข้าว เฮานอนแล้วได้ นาอื่นก็ยังบ่ได้นอน ก็ฟาดข้าวอยู่ตุ๊บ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  รถสีก็มามีช่วงที่อาตมาใหญ่ขึ้นมาเป็นวัยรุ่นแน่แหละ จั่งสิมีรถสีข้าว แต่ก่อนก็ฟาดกันทั้งเบิดนั่นแหละ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ หาบข้าวก็ยังใช้ไม้คันหลาวหาบจั่งซี้นะ เพิ่นหาบข้าวกัน แล้วก็สิพัฒนามาเป็นรถซุก มาเป็นรถอีแต๊กขน นะ ยังมีขาถก บักขาถกเถกตั้ง แล้วก็หาบเป็นข้าวเป็นฟ่อนเป็นฟ่อน อาตมาก็ยังเกิดทันยุคนั้น แต่อาตมาเป็นเด็กน้อย ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ได้ยินเสียงฟาดข้าวตุ๊บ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  เสียงสโนว์บาวดื้อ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  ไต้ตะเกียง เถียงพุ้นก็ไต้ตะเกียง เป็นไฟแวบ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  ไฟตะเกียง โอ้ บรรยากาศมันมีความสุขกว่านี้หลาย ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป นี่ขนาด 20-30 ปีหนึ่งได้นี่ มันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ อย่าเว้าเถาะเรื่องโทรศัพท์ เรื่องอินเทอร์เน็ต แต่ประเทศไทยเฮาพัฒนาเร็วอีหลี มันพัฒนาเร็ว ขนาดย้อนไป 20-30 ปีหนึ่งได้นี่ แค่นี้เอง ก็พัฒนามาจากที่บ่มีหยังเลย มันก็มีไฟ มีฟ้า มีโทรศัพท์มาจนซุมื้อนี้ อาตมาเกิดรุ่นเทป รุ่นวิดีโอน่ะนะ นั่น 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 หมามันไปทำลาย นะ สมัยก่อนมันม่วน มันมีความสุข บรรยากาศมันก็ดี โอ้ย แต่ซุมื้อนี้บางทีแหละ ยามมื้อแลงมาสิได้ยิน บ่มีแล้ว เสียงฟาดข้าวตุ๊บ ตุ๊บ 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 เสียงสโนว์บาวก็เริ่มสิบ่ค่อยได้ยินแล้ว มันสิได้ยินแต่เสียงนี่แหละ เสียงรถเกี่ยวข้าวนี่แหละ ดังวือ วือ วือ คือเสียงแมคโครนะ เสียงคล้ายๆ กัน เสียงนี่ เห็นบ่ ได้ยินอยู่บ่เสียง นี่ นี่เขากำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่ตีนภู อาตมาอยู่เทิงภูเขานะ อยู่เทิงภู อยู่ตีนภูก็สิเป็นนาข้าวของชาวบ้านของญาติโยมนะ เอา ส่ำนี่ล่ะเนาะ ส่ำนี่ล่ะ ถ่ายให้เบิ่งแค่นี้ล่ะ ขอเจริญพรสู่ผู้สู่คน